สวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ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  ซองอะไรเนี่ย พี่จีน่าสวัสดีครับพี่เก้งสวัสดีครับสวัสดี ซองอะไรเนี่ย
การ์ดแต่งงานของเราไงคะ คุณสามี
แล้วทำไมไม่ใส่อะไรมาเลยอ่ะ อ๋อ
ไหนดูสิ ไม่มีจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พีพี
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้บิวกิ้นและพีพีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล เมื่อกี้จะแซวแต่ไมค์มันตัด
ฮัลโหล
เรียกว่าอะไรนะ
คุณสามี
แล้วถ้า
ใน trailer ใช่ไหมตามใน trailer ใช่ไหม
ตามใน trailer อ่ะ
แล้วถ้าไม่เรียกคุณสามีล่ะ
เธอ
โอเคอ่ะเดี๋ยวขอเชิญบิวกิ้นและพีพีนั่งพูดคุยกันสักนิดนึงนะคะอ่ะกรี๊ดดังๆให้สองคนอีกหนึ่งทีเร็ว
เรื่อง
แค่ในเรื่อง
คือเม่น
ค่ะ
อะไรนะฮะเอาไมค์ไหม ฮะ คือเม่นเนี่ยไปหยิบเจอ
ซองแดงค่ะ
ซองแดงแล้วหมายถึงว่าก็เลยเจอกับเนี่ยอาม่าของติติในเรื่องก็คืออาปู แม่ปูเหมือนกับว่าก็เหมือนกับว่าเลยมาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
พอได้ซองแดงเนี่ยต้องแต่งงานกับติติซึ่งเป็นผีถ้าไม่งั้นเนี่ยคือจะซวยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่อันนี้ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ได้มาแต่งงานกั่นโอเค
ใช
พูดถึงความรู้สึก
ใช่
อย่างถึงที่สุด
บางครั้ง
<laughs>
ก็ยอมแพ้บ้าง
ยอมแพ้ใคร ความฝัน
ความฝันใช่โอ้เกือบไม่ทัน
โอ้ตาเกือบลอยเลยนะเมื่อกี้ <laughs>
ฮะเมื่อกี้ใช่ใช่แสงจ้าเหลือเกิน
โอเคแล้วความต่างล่ะ
ครับ ความต่างเหรอ ผมว่าเม่นในเรื่องอ่ะ พูดในมุมไหนดีผมว่ามันมีเม่นมันจะเป็นคนที่แบบ มีความขี้แกล้งมีความแบบจริงๆแล้วเม่นจะมีความชายแท้มากอะไรเงี้ยผมเป็นคนอ่อนโยนนะฮะ
เราโดนแกล้งจะพูดอย่างนี้
ผมเป็นคนอ่อนโยน ครับ อ่อนโยนครับ
อ่อนโยนไหมตัว
อ่อนโยนมาก อ่อนโยนต่อหัวใจ
ฮะ
โอเค โอเคมีคำถามผุดหนึ่งขึ้นมาในหัวเป็นคำถามที่ไม่ได้มีสคริปต์อ่ะ
ครับ
อยากให้ถามไหม แล้วตีตีเอ้ยไม่ตีตีแล้วพี่พีถ้าให้เลือก เม่นกับบิวกิน พี่พีคิดว่าพี่พีจะเลือกใคร
พี่เลือกคุณพ่อคุณแม่ พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณของพี่
โอเค
นี่ดูพี่เก้งก่อนพี่เก้งอย่างนี้เลยอะไรตอบอะไรเนี่ย พี่เก้งงงแล้วเนี่ย ตอบไม่ตรงคำถามเลย
โอเค โอเคอันนี้คือความเหมือนและความต่างพูดถึงความสนุกสนานแล้วกันเพราะว่าเราดูจาก
ครับ
trailer เนี่ยโอ้โห
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบแต่ละซีนคือมันโอ้ โอ้ อย่างเงี้ยแบบสุดๆเหมือนกันความสนุกสนานของการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะผมว่าความสนุกมันคือพอมันเป็นหนังที่มันมีหลายๆมิติอยู่ในเรื่องนี้ผม
ค่ะ
ว่า sense ที่เราเห็นแรกมันอาจจะเป็น comedy เนาะแต่หมายถึงว่ามันมีความเป็น
ค่ะ
action มันมีความเป็นดราม่าด้วยมันมีความเป็นผีด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันมีหลายๆมิติที่ผมว่าพอมันมารวมกันแล้วอะมันเป็นอะไรที่แบบ ความรู้สึกของผมตอนที่ผมอ่านบทแล้วผมทำงานนะผมรู้สึกมันมีหลายๆอย่างที่เราแบบคาดเดาไม่ได้ดีเราไม่รู้เราจะไปเจออะไรหรือว่าแบบแม้กระทั่งในการเตรียมงานอะอยู่ดีก็บอกเอาต้องทำนั่นทำนี่ด้วยเหรอต้องมีเติมเอ้ยอันนี้ original ไม่มีนี่
เอ้า
อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราสนุกที่เราได้เตรียมตัวแล้วก็ทำให้หนังเรื่องนี้มันเรารู้สึกว่าเราได้ใส่สุดกับมันแล้วเราก็ได้ทำให้หนังมันไปสุดด้วยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้ของบิวกินพี่พีล่ะความสนุกสนานมันอยู่ตรงไหนเอ่ย
ครับ
บรรยากาศในกองแล้วกันครับผมเหมือนไปถ่ายเรื่องนี้ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่หมูพี่โต้งครั้งแรกด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ทุกครั้งที่ไปทำงานอย่างเงี้ยก็จะมีความสนุกความแบบว่าความป่วนในกองต่างๆครับผมแล้วก็มันจะมีบางซีนที่แบบเหมือนพี่เองก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน อย่างเช่นแบบใส่ชุดแบบ มนุษย์เขียวอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าแบบ green screen ทั้งตัวอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าซีนที่แบบว่าต้องใช้เอฟเฟกต์เทคนิคต่างๆอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ท้าทายดีด้วยแล้วก็สนุกมากๆครับ
นี่เดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
อยากจะบอกว่าอันนี้คือซองแดงแต่งผีนี่คือเรื่องนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง GDH Billkin Entertainment แล้วก็ PP Krit Entertainment
ใช่ครับ
ครับ
มันต้องมีความพิเศษมากกว่าแค่ ภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วใช่ไหมเอ่ย
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างมันมีความพิเศษอะไรอีกบ้างไหมเอ่ย
ก็ อย่างเพลงที่อยู่ในเรื่องเมื่อกี้นี้ก็มีเพลงหนึ่งแล้วครับ
หนึ่งเพลงแล้ว
หนึ่งเพลงแล้ว
จะบอกว่าตรงนี้ร้องได้กันแล้วนะใช่ไหมเอ่ย
อ้าว
แป๊บหนึ่งนะเกินคนไปไหม เกินคนไปไหม
พี่เจนนี่ร้องได้แล้วเหรอ
ใช่
อ้าว3 2 1
ซองแดงซองแดงแต่งผีแต่งผีซองแดงแต่งผีฮีฮี
ให้อะไรไม่ดีไม่ได้
มันเป็นเสียงเอ็มพอไว้
โอเค
ไปเรื่อยละ
ครับ
ความพิเศษโอเคเมื่อกี้มีหนึ่งเพลง
มีหนึ่งเพลงแล้ว
มัน
มีหนึ่งเพลงแล้วแสดงว่าไม่ได้มีเพลงเดียว
แต่มีทั้งหมด
พันกว่าเพลง
ทุกคนพร้อมซื้อพร้อมโหลดและพร้อมฟังกันไหมคะ ก็พร้อม 1,000 เพลงพร้อมปั่นวิวกันแล้วตอนนี้
ซองแดง
ซองแดงแต่งผีแต่งผี ซื้อไหมคะเจนนี่ขายลิขสิทธิ์5 บาทถูกๆเลย โอเคความพิเศษอย่างที่บอกไม่ได้มีแค่หนึ่งเพลงแน่ๆ
ไม่ได้มีแค่หนึ่งเพลงครับมีหลายๆเพลงแล้วก็ผม อย่างที่จริงๆแล้วตอนแรกตอนที่ประกาศโปรเจกต์นี้ไปเนี่ยมันชื่อว่า Red Project แล้วหมายถึงว่า The Red Envelope เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่อยู่ใน Red Project อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็อยากให้ฝากทุกคนติดตามอีกว่านอกจากหนังมันจะมีอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นจากไปสืบมาจากตาราง release plan
ครับ
เดี๋ยวเขาจะมีปล่อยเพลงนี้เราเห็นไปแล้วเพลงแล้ว
เพลงนี้เห็นไปแล้ว
แล้วก็จะมีเพลงที่2ออกมาอีก
ครับ
ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าต้องปล่อย2ก่อนถ้า3ก็กลับมา2เนี่ยไม่ได้
อ๋อปล่อย1แล้วปล่อย3ไม่ได้ก็ต้องปล่อย2ก่อนแล้วถ้าเราเลือกปล่อย2ก่อนปล่อย1ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับไม่ได้
งั้นไม่ต้องปล่อย ก็ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะได้ยินแล้วโอเคงั้น1แล้วก็2โอเค รอฟังกันเนาะโอเค1เมื่อกี้อยู่ใน Official Trailer
อยู่ใน Official Trailer
มันแบบมันจะมีแบบ challenge หรืออะไรไหมเพลงมันดูแบบเอ้ยชวนโยกมากเลย
คือมันก็เป็นเพลงแบบว่าสนุกสนุกละกันเป็นเพลงแบบว่าจะมีแบบไปประกอบซีนหนึ่งเป็นซีนสำคัญในหนัง
ร้องให้ฟังหน่อยสิร้องให้ฟังหน่อย
ได้ไหม
ร้องให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวก็ไม่เซอร์ไพรส์อีกอ่ะ
ไม่ได้
ซองแดงซองแดง
แต่งผีแต่งผี
ได้แล้วตับนี่ได้ยาวแล้วเนี่ย
โอเคอ่ะอันนี้เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะความพิเศษอย่างที่บอกว่านอกจากหนังแล้วเพลงแล้วมันน่าจะมีอะไรออกมาอีกอย่างแน่นอนแต่ที่เราเห็นกันไปแล้วเมื่อกี้เยอะแยะคับคั่งแบบคลาคลั่งมากมายเลยนะคะก็คือนักแสดงมากฝีมือที่มาร่วมสร้างความสนุกในซองแดงแต่งผีในครั้งนี้วันนี้เรามีนักแสดงมากฝีมือสองท่านนะคะมาร่วมงานแถลงข่าวของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญพวกเขา มาร่วมร้องเพลงซองแดง
ซองแดง
แต่งผีแต่งผี กันดีกว่าไม่ใช่ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะอาปูปิยมาศโมยกุลและรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นค่ะ นี่ซองแดงซองแดงแต่งผีแต่งผี ทำไมมันเข้ากับดนตรีอ่ะ นี่สวัสดีค่ะขอเสียงกรี๊ดให้ทั้งสองท่านด้วยค่ะ นี่เชิญทั้งสองท่านนั่งร่วมพูดคุยกันสักหน่อยนะคะ นี่อาปูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ผู้ชายก็จุ๊บอย่างนี้บ่อย
ไอ้แป๊บนึงนะไอ้แป๊บนึงนะไอ้จุ๊บบ่อยไม่เท่าไหร่แต่ผู้ชายทาลิปด้วยเหรอ
บ้างลิปมันลิป
มันอ๋อ โอเค ถามอาปูกับแขหน่อยดีกว่าในเรื่องรับบทบาทเป็นใครอะไรยังไงคะอาปูก่อนเลยค่ะอาปูเลยค่ะ
อาปูนะคะปูปิยมาศมนยกุลนะคะ
ค่ะนี่
เดี๋ยวจะลืมไปว่าเป็นใคร
อาปูดาวค้างฟ้าอยู่แล้วค่ะอาปู
ขอบคุณค่ะก็ รักสองคนนี้นะ
ค่ะ
นี่ไม่ได้พูดว่าเอาใจเพราะไม่จำเป็นต้องเอาใจ ถูกไหมคะลูก
ค่ะ
แต่รักเขามากเพราะว่าเขามีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนกัน
นี่
คนนี้จะอ่อนหวานน่ารักจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มมีขนมให้กินบ่อยมาก ใจดีมากสั่งเลี้ยงตลอด หนูก็เหมือนกันบิวกินกินก็เหมือนกันกินก็น่ารักใจดีอบอุ่นคนนั้น
นี่
อบอุ่นแล้วก็มีขนมให้กินเหมือนกันด้วยอันนี้ชอบมากค่ะ
ค่ะนี่
เข้าใจรอบผู้ใหญ่
ขอบคุณค่ะนี่น่ารักทั้งสองคนอาปูยืนยันเลยนะคะแต่อาปูขายเจนนี่ถามว่าอาปูรับบทเป็นใคร
ลืมค่ะ
มันความน่ารักของทั้งสองคนมันทะลุอ่ะแต่ว่าในเรื่องอาปูรับบทเป็นใครยังไงคะอาปู
เป็นใครอ่ะ
อ้าว
พี่หมู
อาม่าเป็นอาม่า
เป็นอาม่าเป็นอาม่า
แกล้งไง คือเป็นอาม่าอาม่านี่ก็จะเป็นอาม่าของพีพีเขา
อาม่าพีพี
ใช่พีพีในเรื่องเนี่ยเขาจะชื่อว่าอาติตี อาติตีอาติตีเอ้ย อย่างนี้นะคะและอาติตีเนี่ยเขา จะน่าสงสารเพราะว่าเขาไม่พ่อคือลูกชายไม่เข้าใจเขา ทั้งที่เขาอะ เป็นพ่อแล้วก็ใกล้ชิดแต่ว่าไม่เข้าใจลูกแต่เขาอะเป็นอาม่าแต่เข้าใจเขายอมรับเขาทุกอย่างแล้วสิ่งที่เขาฝันมากๆคือสิ่งที่เราปรารถนาจะทำให้เขาให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาอยากจะมีที่สุดในชีวิตของเขา เขามีแต่ความว้าเหว มันน่าสงสารน่ะ
โถ
น่าสงสาร
น่าสงสารจริงๆอ่ะ แบบว่าเขาน่าสงสารมากแล้วเราก็เลยใกล้ชิดกับเขาแล้วมันเป็นเพื่อนกันน่ะคุยอะไรกันก็เข้าใจกันหมดทุกอย่างเลยเข้าใจกันมากแล้วก็เหมือนเพื่อนกัน
ใช่
<laughs> แล้วก็ความรักของเขาความรักที่เขามีให้เราเรามีให้เขามันมีความอบอุ่นมากในขณะเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างซ่อนอยู่นะคะ
ซ่อนอยู่
ต้องไปดูเอง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเรายังไม่อ่านบทจบ
ค่ะ
เราก็ไม่เข้าใจตัวที่เป็นพ่อนะ character แต่พอเราอ่านแล้วอ๋อมันมีความละเอียดอ่อนอยู่ในนั้นมาก
ค่ะ
ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่มันหลากหลายอารมณ์มาก
ค่ะ
ๆ
ครับ
ครับ
นะคะเอายาวไปเปล่าเนี่ย
นี่ ขอบไม่ยาวค่ะอย่า
เอาไม่เป็นไร
ฟังเพลินเลยค่ะปุ๊
แต่ว่าถ้าเป็นเม่นเนี่ยเม่นก็จะเข้ามาซึ่งตอนแรกไม่ชอบหน้ากัน เพราะเราอยากจะให้เขาแต่งงานกับ
แต่เขาไม่ยอมครับค่ะ
แต่เขาไม่ยอมแน่นอนเขาบอกจะบ้าหรือจะให้แต่งได้ยังไง
นี่เขาด่าปูบ้าเลยเหรอคะ
เขาด่าว่า ด่ายังไงเล่าที่ลูก
ในเรื่องใช่ไหมครับตะกี้ใน
เอ
trailer มีซีนนั้นด้วยนะ
อ่า
อ
บ้าปะเนี่ย
อ่า
ใช่ไปแต่งกับผีได้ยังไง
ได้แต่งกับผีได้บ้านเลยนี่
ใช่
แต่ character แต่เขาไม่ใช่บ้าเหรอนี่นะบ้าเหรอเนี่ย
แต่ character เนาะเจ้าอาปูเนาะใช่
ผิดหน้าผิด
อ๋อเข้าใจอินมากค่ะ
แต่ character
ก็มันก็เป็นเรื่องราวที่สนุกนะคะแล้ว
ครับใช่ครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปก็ทำให้เขาได้แต่งงานกันไม่
ครับ
เล่าแล้วไม่เล่าไม่เล่าเดี๋ยวไป
ใช่จะจบเรื่องแล้วครับ อ๋อครับ
เอาไม่เล่าไม่เล่าเดี๋ยวไปดูเนาะ
แต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดยังไม่ลงรายละเอียดโอเค
ครับ ครับ ครับผม
ไม่ลงรายละเอียด
ได้ค่ะขอบคุณอาปูค่ะ
ขอบคุณครับ
แข แล้วจะมีแขรับบทเป็นอะไรเอ่ย
ในเรื่องนะฮะก็รับบทเป็นซองแดงซองแดงแต่งผีแต่งผี
ซองแดงแต่งผีแต่งผี
ผมว่าเพลงนี้ต้องเพิ่มแล้วนะพี่โต้ไม่หมูนะผมว่าต้องเพิ่มเลยนะ
ได้ เดี๋ยว มี part rap มีอะไรอย่างงี้มีคน feat แน่นอน
ต้องมี ครับ
ไม่ในเรื่องก็รับบทเป็นแรมโบ้
แรมโบ้
นะฮะแล้วก็เหมือนถูกพี่หมูเนี่ยฮะ สายตาอันแบบวอวอของพี่หมูทุกครั้งที่เวลาคุยกับพี่หมูก็คือ
ยังไง
ให้เล่นเป็นผู้ชาย
อ๋อ
ให้เล่นเป็นผู้ชายก็คือต้องลบความแบบรัศมีแขออกไปให้หมดเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งมันยากไหม
ฮะ
มันยากไหม
ส่วนมากสามีจะเจอเวอร์ชันนี้มากกว่าขออนุญาตนะคะในบทบาทที่เวลาโกรธสามีและทุบตีเขาจะเห็นร่างนี้นะ
อ๋อ
ใช่
แต่ว่าคนดูยังไม่ค่อยเห็น
ไม่ คนดูยังไม่เกิดไม่จริงๆก็แรมโบ้ก็รับบทเป็นแรมโบ้ก็จะเล่นเป็นแบบว่าผู้ชายเลยว่าก็ได้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่
อ่า ที่
เชื่อมโยงมันมีความเกี่ยวเชื่อมโยงนิดๆในเรื่องฮะ
กับ
เอาก็ไปดูสิจะมาถามฉันจะไปให้ฉันเล่าหมดเลยเหรอไม่ได้
ก็ขอหน่อยสิอีกสักเดือนนึงกว่าจะได้ดู
ฮะ ก็ทั้งตีตีทั้งเม่นแหละ
อ๋อเหรอเชื่อมโยงกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ความเชื่อมโยงนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็จะมีบทแอคชั่น ในเรื่องด้วยใช่ซึ่งก็แอคชั่นก็ ไม่ได้เจอใครก็จะเจอเม่น
กับเม่นอย่างเดียวเลย
ใช่กับเม่นก็ค่อนข้างเยอะใช่
มียังไงมีผิดคิวมีอะไรยังไงไหมเล่าบรรยากาศตอนอยู่ในกองกับพีพีบิวกินให้ฟังหน่อยสิ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นแหละเพราะว่าด้วยตัวรูปร่างนะฮะก็ พี่น่าจะตัวใหญ่กว่าเนาะพี่เยอะมากนะ
ไม่น่าใหญ่กว่าเลยใหญ่กว่า
น่าตัวใหญ่กว่าไม่แล้วเราไปจับแขนไงแบบไปแบบ ต้องเล่นแอคชั่นนะแล้วตัวเล็กๆอ่ะสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เป็นคนยังไม่เป็นใช่เพราะฉะนั้นเวลาใส่แค่แบบแค่ใส่เต็มอะไรอย่างเงี้ยถามว่ากลัวน้องเจ็บไม่ได้กลัวส่วนมากกลัวแฟนคลับมากกว่าไม่ชอบเททวิตเตอร์
แต่สนุกสนานสนุกสนานไม่ได้มีการปิดคิวอะไร
ไม่มีเลยทุกอย่างก็ออกมาแบบส่วนกินก็เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วในเรื่องได้เจอพีพีบ้างไหม
เจอแน่นอนมันเล่าไม่ได้อะ มันเจอในเวอร์ชันที่แบบ
เอ้ย
พี่หมูยังไงไม่ดีกว่าเนาะ
ไม่
แต่ถามว่าเจอนะแต่ไม่ได้เจอแบบว่าในเวอร์ชันที่แบบมาเจออย่างนี้นะมันเจอแน่นอน แต่ว่าให้ทุกคนไปดูกันเองดีกว่า
โอเคเดี๋ยวรอดูแต่สนุกสนานแน่นอนทั้งตัวเรื่องแล้วก็บรรยากาศการถ่ายทำอย่างนี้อาปุ๊กหานอกจากที่ทั้งคู่จะใจดีแล้วได้ร่วมงานกับทั้งบิวกิ้นและพีพีครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
คือ จะให้หลายครั้งเลยเหรอ
อยากไหมคะ
อยากคืออย่างนี้คือตอนแรกเนี่ย ทางบริษัทติดต่อมาใช่ไหมคะเราก็ดีใจเนาะเพราะว่าเราอยู่ในวงการมาเกือบ50 ปีเนี่ยเรายังไม่เคยได้ร่วมงานกับบริษัทนี้เลย
กับ GDS เลย
เราก็แบบเคยจะดูผลงานของเขาดีใจมากเลยได้เงินคืน
ได้เลยนะฮะ
ได้เงินคืน
ได้เงินคืน
เพราะว่าเราจ่ายตังค์
cashback เหรอ
เขาไง เขาก็จะต้องมาจ้างเราบ้างสิ เราก็ดีใจอ่ะโอ้โหแต่ไม่ใช่นะจริงๆแล้วดีใจที่ได้ร่วมงานกับบริษัทนี้เพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนนู้นเคยสร้างหนังมาแล้วก็เข้าใจว่าการทำงานของหนังถ้าจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องทุ่มเททุกอย่างแล้ว ต้องมีสมองที่ดีมีคือต้องเก่งอ่ะง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าต้องเก่งเพราะฉะนั้นบริษัทที่เขาเก่งก็อยากร่วมงานกับเขาแล้วคนรุ่นใหม่ถูกไหมฮะแล้วพอบอกว่าพีพีกับบิลกิ้น
เป็นยังไงคะแม่
ไม่รู้จัก เพราะไม่รู้จักเพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูคอนเสิร์ต
ไม่ได้เสพสื่อเลย
คือเป็นคนที่พยายามตัดโลกออกไปแล้ว เพราะว่าคือมันวุ่นวายมากชีวิตมันผ่านมาเยอะมากจนเจออะไรมาเยอะมากจนไม่อยากจะเก็บเอาไว้ในหัว
ยังไม่ถึงขั้นละทางโลกแล้วก็เข้าสู่โลก
ยัง
แต่แค่แบบไม่ค่อยได้
แต่ว่าเราต้องการพักแล้วเกือบ50 ปีแล้วเราก็จะไม่วุ่นวายกับสังคมมากนะ แม่พูดอะไรผิดเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ผิดนะ
จามค่ะ
ค่ะก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นอะไรจ๊ะใครอีกล่ะ ตายแล้วสมาธิยิ่งไม่ดีอยู่นะ72แล้วนะมันจะหลุดง่ายมาก
ได้ครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่ล้อเล่นก็คือก็ดีใจหนึ่งได้ร่วมงานกับบริษัทที่เราชื่นชมเขาอยู่แล้วน้องสองคนเนี่ยลูกสองคนเนี่ยก็เป็นศิลปินที่มีความสามารถมากแล้วก็เป็นฮอตมากเพราะฉะนั้นมันอะไรเป็นที่เป็นเรื่องที่ท้าทายทุกอย่างแล้วมันถือว่าเป็นชิ้นโบแดง ในอาชีพของเรา
ในชีวิตของ
ในชีวิตของเรา50 ปีที่อยู่ในวงการมา
นี
อันนี้แม่ภูมิใจ่มากบอกตัวว่าภูมิใจมากจริง
ครับ
ๆ ค่ะ แล้วนี่ยิ่งมาเห็นอะไรอย่างนี้นะ ยิ่งแบบชื่นใจอ่ะ
ชื่นใจใช่ไหม
คือไม่ได้ชื่นใจว่ามาชื่นชมเราแต่ว่าน้องน้องต้อง
มีคนรักขนาดนี้
มีสิ่งที่เลิศมากๆ ดีมากๆ เก่งมากๆทุกอย่างถึงมี feedback อย่างนี้กลับมา และบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่สุดยอด
นี่อาปูตอนนี้พี่เก้งแทบจะโอนถ่ายหุ้นทั้งหมด
อะ
ให้อาปูแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อาปู
อย่าเลยเอาสัก 30%ก็พอ
โอ้
ไม่โลภ
นี่ก็เป็นความดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทั้ง GDH แล้วก็
ล้อเล่น ดีใจดีใจพูดตรงๆดีใจมากๆเลย
นักแสดง บิวกิ้นพีพีและทุกๆคนอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนล่ะบิวกิ้นและพีพีได้ร่วมงานกับอาปูแล้วก็รัศมีแขเป็นไงบ้างการร่วมงานบรรยากาศการถ่ายทำในครั้งนี้
ก็ ร่วมงานกับปูจริงๆก็ค่อนข้าง happy นะเพราะจริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยอย่างที่อาปูบอกไปเลยว่าเขาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคอย
ค่ะ
support เราในเรื่องอะไรเงี้ยแล้วหมายถึงว่าพอเราเข้าไปเจออาปูอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะเข้าไปดูแลเขาเพราะว่าเราก็อยากจะได้บ้านที่เขาอยู่อะไรเงี้ยเพื่อที่แบบเราจริงๆก็จะมีอากูมีอะไร
อืม ฮะ แต่คนละอาม่าไหมอ่ะ
อ๋อ
คนละ
คนละมาคนละมา
อ๋อคนละมา ครับ
มันไม่ใช่อาม่าเธอนี่อาม่ามาเขา
เอาอ๋อใช่ครับน่ารัก
น่ารัก
น่ารักครับรู้สึกว่าอาปูเขาเป็นมีความเป็นอาม่าที่แบบ น่ารักอ่ะน่ารักแล้วก็หมายถึงว่านอก off scene เราก็จะคุยกันแบบแซวเล่นกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่
happy มากส่วนพี่แขนี่ก็ตอนแรกที่รู้อะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็จะมีเข้ากับพี่แข เยอะเหมือนกันครับ
เยอะมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นซีนแบบ ปะทะกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช้แรงใช้กำลังใช่
ใช่เพราะว่าแบบตอนไปเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยพี่แขเตะกระสอบแบบ
โอ้โหกระสอบยังอยู่ไหมตอนนี้
แตกไปแล้วครับ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่เขาเขียนบทมามันดูสมศักดิ์ศรีกันมากเลย
มัน
ดูสมศักดิ์ศรีกันมากเลย
เนี่ยเขาเอาตัวแขมาเขียนเป็นบทเลยใช่ไหมแข
หาก็น่าจะตามนั้นค่ะ
ใช่แต่พี่แขเขาน่ารักครับหมายถึงว่าตอนเล่นอะไรพี่แขเขาก็คอย
แบบที่เป็น
save บอกเฮ้ยแบบตอนเล่นเขาเล่นเต็มที่นะแล้วเขาก็คอยเหมือนกับว่า save ดูแลตลอด
แต่ด่าเยอะมากเลยนะ
อะไรนะ
เป็นเหมือนโรคจิต
ทำไมยังไงอ่ะ
ฉันใช้เขาเรียกว่าพจนานุกรมฉันในคำด่าทุกฉบับแทบจะด่าแบบบิวกินไปละ เหมือนเวลานั่งก่อนเข้าฉากอะชอบมาแย่แย่ให้เราของขึ้น แล้วก็เธออะตั้งใจทำงานอยู่
เหรอ อ่า
แล้วโดนแย่เข้าใจไหม
อ่า
มาหมดเลยค่ะ Animals โอ้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกอย่าง
บิว character ครับ
everything Tinkerbell ใช่
อ๋อเหรอ
ทูบี
บิว
มังกรคอมมานโดก็มาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอไม่นี่เป็นการแสดงแบบ method ไง
ใช่เข้าเซตเราจะได้แบบปะทะกันไงพี่แข
ไม่ก็คือปกติเราเห็นกันก็ไม่คิดว่าขออนุญาตนะครับพ่อขอโทษนะครับก็กวนตีนระดับหนึ่ง
ฮะ
โอเคสนุกสนานใช่
แต่สนุกสนานชอบแบบ
ใช่
รักเลยอย่างเงี้ย
โอเค
พี่แขเอาบ๊วยมาให้ตลอดเลยครับ
กินโอ้ยเขาชอบกินบ๊วยชนะ
ชอบกินบ๊วยมาก
วันไหนเขาไม่เอามาก็ด่าเนี่ย
หรอที่ชอบกินเพราะอร่อยเหรอ
ชอบมากครับ มันเหมือนกล่องสุ่มอะครับแกะแล้วมันไม่เหมือนกัน มันบางอันมันเปรี้ยวมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแปลก
หลากหลายรสชาติครบรสเรียกว่า
หลากหลายหลาก
ใช
ครบรส
หลายครั่บครับ
แต่พีพีนี่ขอพูดได้ไหม
ครับ
ว่า
เจอพีพีครั้งแรกมองอย่างนี้เลย พอมองเสร็จแล้วรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ทำงานกับพีพีเสร็จเชื่อไหมเพ้อจะเป็นพีพีอยู่3 เดือน อยากเป็นพีพีอยู่3 เดือน
เหรอ
จนเพื่อนบอกว่ามึงเลิกคิดเถอะมึงดูหุ่นมึงด้วย จริงไปตาม search ทุกอย่างแบบฉันจะเป็นพีพีฉันจะเป็นพีพีแบบฉันจะเป็นพีพีให้ได้ แต่พี่ลดน้ำหนักไม่ไหวพี่โครงสร้างพี่มันใหญ่มากพี่ทำอะไรไม่ได้
ทำไม่ได้สุดท้าย
ใช่ สุดท้ายเป็นอีแขอย่างเงี้ยดีแล้ว
เดิม
แต่สิ่งหนึ่งนะวันแรกก็รู้สึกตั้งแต่เข้ากองวันแรกเลยสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้จากการทำงานกับสองคนนี้อันนี้ขออนุญาตบอกนะฮะเดินออกมาแล้วบอกเลยว่า
ว่า
รักไม่ผิดคนจริงๆ ไม่ว่าจะเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังเลยคือสองคนนี้แบบเป็นน้องที่น่ารักมาก
นี่เชื่อว่าตรงนี้ก็คิดเหมือนกันนะคะว่าเรารักไม่ผิดคนจริงๆใช่ไหมเอ่ย แน่พี่พีล่ะตีได้ร่วมงานกับ
ครับ
นักแสดงทุกท่านรวมถึงอาปูแล้วก็รัศมีแขเป็นไงบ้าง
ครับก็เอาอาปูก่อนละกันผมก็ได้มีโอกาสเข้าซีนกับอาปูหลายๆซีนเลยครับแล้วก็คือมันก็จะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบเหมือนอารมณ์เราไม่พร้อมเนี่ยแบบเรายังทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอาปูก็จะคอยมาปลอบอยู่ตลอดแล้วก็แบบคอยส่งอารมณ์ให้พี่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่แบบตลอดตลอดเลยในกองครับผมแล้วก็แบบ
ค่ะ
มีความลับอันหนึ่ง
มีความลับอาปูมีความลับเปิดเผยได้ไหมคะ
มีความลับอันหนึ่ง ได้ไหม
เรื่องอะไรครับ
อย่าเลยค่ะแม่
มันก็ไม่เป็นความลับสิเธอบอก
อ้าว
แม่อย่านะทีม
ถามเหมือนพี่หนุ่มเลยพ
งานบริษัทเขามีทนายูนะ
ดได้ไหมพูดได้ไหมเนี่ย
พูดได้ไหม
พอพูดแล้วโอ้โหอย่างเงี้ยเลยนะ
ไม่ใช่จะบอกว่า คือ สองคนน่ารักมากเพราะว่าเวลาเขาทำงานน่ะเขาทุ่มเทมากเขาทุ่มเทมากแล้วตั้งใจมากแต่บางทีน้องเหนื่อยไงน้องเหนื่อยมากเข้าใจเลยน้องทำงานหนักมากแต่น้องก็มีความสุขนะคะแต่ว่าบางทีมันเหนื่อยแล้วบางทีถ้าเขาแบบ
ค่ะ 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 ค่ะ
เขารู้สึกว่า เขายังไม่เต็มที่เขาก็จะค่อนข้างเครียดไง เขาจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยการกอดกัน
โดยการ กอดกัน
จริง เขากอดกัน
กอดกันเหรอ
เขากอดกัน
เขากอดกันยังไงอะปู
เขากอดกันก็ทำให้ดูหน่อยสิลูก
อะไรนะคะ อาปูบอกว่าอะไรนะคะ
เขากอดกัน
โอ้ย เรากอดกันยังไงอะปู
เขากอดกันแน่นมากต้องให้เขาทำให้ดู เราขนลุกอ่ะ
มันเป็นวิธีการ acting พี่
ไม่
เจนนี่
มัน
ยังไง
ใช่ acting อ่ะไม่ใช่
โอ้ย
acting ไม่ใช่อยู่ในหน้าที่
มันเป็นการส่งกำลังใจ
มันไม่ได้อยู่ในหน้าที่แต่เขาส่งกำลังใจกันโดยการเขากอดกัน จริง
เอางี้นะอาปูมีความลับอะไรอีกมา ไปกับพวกหนูและแฟนคลับค่ะอาปู
ไม่แล้วทำไมไม่บอกว่ากอดกันน่ะ
ทำไมอ่ะ
กูถ่ายถึงตี 4มึงอีเจนนี่นุกกูไปกอดกับช่างไฟนุกกำลังใจกูนะ
ไม่ได้กอดกันเองเลยเหรอ
ไม่ได้กอดกันเองเลยไม่มีคนกอดเลยอ่ะ
อุ้ยตายละโอเค
อบอุ่นมากอบอุ่นมาก
จุดแค่นี้พออาปูเดี๋ยวค่อยปล่อยวีคและความลับเนาะอาปูเนาะวีคและความลับเลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆโอเค บรรยากาศดูจากอาปูย้ำยาวขนาดนี้นะคะความสนุกสนานของซองแดงแต่งผีนี้รับรองว่าเกินคาดอย่างแน่นอนฝากกันหน่อยดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้นักแสดงทั้งสี่ท่านนะคะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้กับทุก คนที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ผู้ชมที่อยู่ใน live streaming กันหน่อยค่ะเริ่มที่อาปูคนแรกเลยค่ะฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะปูขา
มัวแต่นึกภาพที่อบอุ่นนั้นอยู่ก็เลยไม่ได้ฟังเลย
ภาพที่เขากอดกันน่ะเหรอคะ
ไม่พูดละ
ไม่พูดแล้ว
ไม่พูดละ
ไม่พูดแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปดูในหนัง
ได้
ก็แทบจะไม่ต้องฝากนะเพราะตอนนี้รู้สึกว่า book ที่เป็นเหมารอบอะเยอะมากเลยอะ
เต็มไป3 เดือนแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะเราจะต้องฝากอะไรอีกคนไม่ดูก็ช่วยไม่ได้นะ
คนไม่ดูก็ยังไงนะคะ
ไม่ได้นะตัวใครตัวมันนะโอ้โหกว่าจะหาวินาทีนี้ได้นะคะแต่ขอบอกเลยว่าขอท้าว่าซองแดงแต่งผีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เป็นเขาเรียกว่าจะเบอร์ไปไหมถ้าบอกเป็นประวัติศาสตร์ได้อะ
เป็นตำนาน
เป็นยังไม่ตำนานเพราะมันยังเพิ่งยังไม่เกิด
เดี๋ยวจะกลายเป็นตำนาน
ต่อไปจะเป็นตำนานถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องดูค่ะอะไรที่เป็นตำนานหรือเป็นครั้งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยมันต้องดูเพราะว่าทุกวินาทีมีความสนุกสนานมีทุกหลากหลายอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไหนเราจะต้องอินเข้าไปในนั้นจริงๆอย่าพูดมากเดี๋ยวหาว่าเวอร์
ได้ เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะรัศมีแขล่ะ
ก็จริงๆก็ฝากด้วยครับกับภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีนะฮะก็เรานักแสดงนะ ไม่ใช่ตัวหลัก ถือว่าทำงานแบบว่า หนักแล้วนะฮะเพราะว่าด้วยความละเอียดยิบของหนังนะฮะแต่บอกเลยว่าพีพีกับบิวกินเขาหนักกว่าเรา100 เท่าก็เห็นถึงความตั้งใจของน้องทั้งสองคนในการแบบว่าแสดงแล้วก็การทำงานเพื่อให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมา ได้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นยังไงก็ฝากด้วยละกันครับกับซองแดงแต่งผีครับ
ค่ะนี่ ตีตีของเราพีพีฝากหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับก็เรื่องนี้ถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเล่นด้วยกัน
บนจอภาพยนตร์ครั้งแรก
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยครับซองแดงแต่งผีครับเขาบอกเขาว่ากันว่า
เขาว่ากันว่า
end credit แบบแซ่บ
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นแบบต้องดูให้จบนะเขาบอก end credit แบบแซ่บ
หรอมันแซ่บกว่าที่เขากอดกันไหมคะอาปูขา
มีมากกว่านั้นนิดนึง
ล่ะ แป๊บนึงนะคะถ้า end credit แซ่บมากรบกวนปูเพลงปูเสียงด้วยซองแดงซองแดงแต่งผีแต่งผี กินฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ซองแดงซอง ครับก็ฝากภาพยนตร์ซองแดงแต่งผีด้วยครับผมว่ามันเป็น หนังที่ทุกคนเข้าไปดูแล้วน่าจะได้ความสนุกสนานออกมานะแล้วผมว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากที่คนทุกคนที่เข้าไปดูอาจจะคาดไม่ถึงแล้วก็ได้อะไรแบบผมว่าทีมงานทุกคนนะครับทีมโปรดิวเซอร์ทีมนักแสดงทีมงานทุกฝ่ายอะไรเงี้ยพวกเราก็ตั้งใจมากแล้วก็เป็นงานที่พวกเรา รักมากๆนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ20 มีนานะครับผมในโรงภาพยนตร์ต้องไปดูในโรงกันนะครับผมมันจะได้บรรยากาศแบบเต็มที่นะครับ
นี่ฝากไว้ด้วยกับซองแดงแต่งผีนะคะขอเสียงตบมือให้นักแสดงทั้ง4ท่านด้วยค่ะ นี่ ขอบคุณบิวกิ้นพีพีอปูแล้วก็รัศมีแขมากเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะ แขกผู้มีเกียรตินะคะ มาร่วมถ่ายภาพร่วมกันกับนักแสดงแล้วก็ทีมงานดีกว่านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขอเชิญอาปูและ